กรุงบลบือ ปี สองพันยี่สิบสอง เวลา เก้านาฬิกา ครั้งที่กฎหมายยังอ่อนแอ จึงเกิดการปกครองแบบอิสระ ต่างแก๊งต่างขยายอิทธิพล ทำให้สองแก๊งใหญ่มีการไม่พอใจของอีกฝ่าย จึงเกิดการปะทะกัน เจ้าพ่อทิว หัวหน้าแก๊งนกแตบแต้เหินฟ้า ชื่อเสียงระดับต้นๆของวงการธุรกิจมืด ที่มีกิจการบ่อน้ำมันจิ้งเหลนบังหน้า เซฟเฮาส์
ทุกคนก็สิได้ยินข่าวแม่นบ่ ว่าสามมื้อที่ผ่านมา น้ำมันเฮา ถูกเจาะ เสียหายหลายสิบล้าน มันต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่นี่ บักนี่เป็นหนอนบ่อนไส้ มีไผกล้า
ส่งคนไปจัดการมัน
ค่ะ
กัมพีซิตี้ คุ้มเทิง หมู่สิบสอง
จัดการให้แหน่
ได้ครับ
มันนัดส่งของกันสี่โมงแลง ที่แท็งก์น้ำประปา
สบายใจได้ ผมบ่มีพลาด
ดี
คุ้มใต้ หมู่หนึ่ง
ความเร็วของโต มันก็ยังคือเก่าเนาะน้อง
ไหวพริบของอ้าย มันก็บ่เคยถดถอยลงเลย
เฮ้ยเป็นไหนวะ
นี่เป็นจั่งใดอ้าย
นี่มึงเป็นไหนสุมือเนี่ย
อยู่จั่งซี้ล่ะเอ้ย
อ๋อตีเออเฮ้ยคุณนอนอยู่สบายแต่วะ ฮะ
นี่ล่ะมือปืนพเนจรต้องอยู่จั่งซี้ล่ะอ้าย
โอ้ยเป็นไงกินฮอดว่าบ่ได้พอกันโดนแล้วมานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
ที่จริงก็ไม่ยังดอก ไอ้มีงานใหญ่วะน้อง
มันสิใหญ่เกินมือของผมอยู่ติอ้าย
เอ้ย งานนี่ บ่ธรรมดา เดี๋ยวไอ้สิพาไปเบิ่ง
โอเค คันแม่นอ้ายมา ผมก็ตามนั้น
ฝีมือยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
คักกว่าเก่า
ได้การ
โอเค
ไป คอแห้ง งานที่อ้ายว่า
ก็แค่เสี่ยคนหนึ่ง มันก็บ่ได้ยากหยังเลยอ้าย
เจ้าพ่อทิว เป็นคนที่มีอิทธิพล แล้วก็ลุกล้ำแก๊งมาเฟียหลายแก๊งบักคักเลย
ของหมูหมู เรื่องแบบนี้ มันบ่เกินความสามารถของเราสองคนดอกอ้าย
เดี๋ยว มึงคนคนนี้ก่อน
ก็แค่มือปืนกระจอก <laughs> อ้ายจะไปคิดยากหยัง
เอ้ย งานนี่มันบ่ธรรมดา บอกเลยว่า เขาเสี่ยงมากเลย
แล้วฝีมือของเราที่ผ่านมาล่ะอ้ายอ้ายคิดว่ามันทันได้ถึงอยู่บ่
อืม ตัวอย่าประมาท สายรายงานมาว่า เจ้าพ่อทิว สินัดส่งของอยู่แท่งน้ำ ป้าป่า
อ้ายว่าจั่งใดผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เฮาสิสู้อ้ายเฮาสิสู้
งานนี่ มันคือเหม็นแต่วะ
เหม็นฝ่ายตรงข้ามบ่อ้าย
เหม็นสมหมูในปากมึง
มันก็บ่ปานใดนะ
อืมคักอยู่
ตอนนี้ผมไปขอไปแปรงฟันก่อนเด้อ
ไป
พกมาหยังก็หลายเท่าเดี๋ยวนี้
เอา นี่แหละมันของแท้ ลูกน้องมันเก่งเนาะเอาปืน
มัน
หลายๆตัวเนาะ
มันหลายโพด
นี่ละแบบนี้ละ
แท่งน้ำ ปาปา
เป็นไงบ้างครับเสี่ย เดินทางมาวันนี้
เสียว่ารถติด แต่ว่าบ่เป็นหยัง ฝ่าไฟแดงมาได้
ของมาครบอยู่ใช่ไหม
ครบ แถมให้พร้อม
<laughs> ไม่เสียแรง ที่เป็นคู่ค้ากันมานาน ขอดูหน่อยได้ไหม
ผมนำหนึ่งฮอตสามออกไปพร้อมกัน
เฮ้ย
หนึ่งสอง เจ้าขึ้นมา
เอ้า มึงพอได้นำฮอตสามอยู่
โอ้ยพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาไหม ไป เฮ้ยเจ้าพ่อ
ไอ้ผมโดนแล้ว
เอา ดิว อะไรนี่เฮ้ย
เออ ผมน่ะ
เป็นไงเนี่ย
ผมน่ะจะไม่ไหวหรอกไอ้
เฮ้ย โอ้ยังไง โอ้ ทะลุหลังไว้วะ มึงงี้ดิ
เออไอ้นี่เออ
เป็นไงฮะ มันเป็นยังไงนี่
เออ
ฮะ
เออเดี๋ยว เจ้าฟังข่อยก่อน
มึงเก่งจังวะ
เออ
ยัง
ข่อยฝากน้องสาวข่อยแน่ไอ้
ฮะน้องสาวมึงตี
ครับ
น้องสาวมึงโสดบ่
เจ้ากระมุงเนาะเออ
เป็นไงเป็นตำรวจบ่นี่
ข่อยคงไม่ไหวดอกไอ้
มึงทำใจดีๆไปก่อน มึงทำใจดีๆไปก่อน โอ้โหก็เก่งตายแมงจังวะ นี่ไหม
โอ้ เจ้าฟัง เออ เจ้าฟังข่อยก่อน
ฟังไหน
ข่อยฝากอีกอย่างหนึ่งแน่ไอ้
หยัง
ฝากหว่านปุ๋ยเข่าให้แน่
ปุ๋ยเข่า มึงใส่ปุ๋ยสูตรหยัง
สิบหกสิบหกแปดไอ้
ได้ได้กูจะจัดการให้ น้องสาวมึงสดอีหลีแมันบ่
เออ
โอเค ไป นี่ ยังไหน
ไอ้บ่ไหวหรอก ชาติหน้าขอให้ข่อยเกิดมาเป็นน้องเจ้าอีก
บิว บิว เฮ้ย
เพิ่มไอ้
ยัง
ลืมจ่ายค่าไฟ
ค่าไฟมึงเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ อย่าลืมมาจ่ายข่อยเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูจ่ายให้ ไปเที่ยวนะเอ้า ไม่ยังอีก
ข่อยข่อยบ่ทันได้เอาเข้าคอก
โอ้ย กูจะเอาเข้าให้ดอก โอเคโอเค
ไปอีหลีแล้ว
หามเก่งตายมั้ยวะ บอกเดียว ตื่น ตื่น บอกเดียว
เป็นจังได มึงอยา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  มึงอยานะมึงอยานะ กูมีทางเลือกให้มึงสองทาง ระหว่างมาเป็นลูกน้องกูกับมึงตายคือบางนี่ตายแบบบ่เสียเงิน
ตายยังวะ
ตายฟรี อ้าวงงงงงงแล้ว
ผมยอมแล้วครับ
นี่ อาจารย์ก็เทียมมาไว้นี่ละ มา ไป
แต่ว่า มีเงินเดือนให้ผมไหมครับ
มีแน่นอนมีหลายความละ
ตกลงครับ
โอเค ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวห้าเนี่ย
ไอ้
ไม่ได้ตายตัวนี้
ไม่ได้ตาย
ยังไงกูบ่มีเงินเสียค่าคุยให้มึงดอก
ข่อย
พี่ เกิดยังขึ้นครับ
มึงมาได้ไงมาให้
ไปรีมาวานแล้ว
โอ้ยเขายิงกันเลยตายไปแล้ว อย่างวะ
น้ำมันเฮา ถึงเจาะ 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 โดนไง มาหลายคน
ยกตามสาย
มันบ่พังจังสางมันบ่พังคือจะทอ
เอาสิสู้
โอ้ของจริงเลยของจริง
ตาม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 สีแพ้วสีแพ้วติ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 ว ติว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  หนาวหนาวหนาว
ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามาดูพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามเชียงคำโปรดักชั่นด้วยนะครับ อ่ะเฮ้ย <laughs>